เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Toon's Friends 7182กันด้วยครับซึ่งในคลิปวันนี้นะครับผมเรามาอยู่กันในเกม Roblox กันใน map ที่มีชื่อว่า Find the Door Morph กันนั่นเองนะครับทุกคนเย้ ซึ่งในคลิปวันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กับแว่นดำแว่นน้ำเงินคนเดิมนะครับผมและมีเป็นเทวดาติดปีกด้วยนะฮะซึ่ง
แนะน
เหมือนเราก็จะมาอยู่ใน Door น่าจะเป็นภาพจำลองนะมันมีเสียงเพลงหรือเปล่า อ๋อมี
ำมี
ซึ่งมันเป็น น่าจะเป็น Door เวอร์ชันอะไรสักอย่างนะฮะ เห็นมันมีเขียนว่า new ด้วยนะฮะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร เฮ้ย question question มันคืออะไร มันเหมือนมันสุ่มอะไรบางอย่างนะฮะท่านผู้ชมอันนี้ โอเค you found seek โอเค เหมือนเรามาตามหานะฮะ Door ในเกมนี้นั่นเอง มา ซึ่งเห็นมันเป็น new ด้วยเนาะ ก็เลยคิดว่ามันจะต้องเป็นอะไรบางอย่าง เฮ้ย กีตาร์แบบนี้ กีตาร์แบบนี้ตัวอะไร ตัวอะไร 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 เอ้ย ตัวอะไรเนี่ย มันชื่อ Bodic Figure นะครับผม ไม่แน่ใจว่ามันคือตัวใหม่หรือตัวเก่าเนาะ โอเค เอ้ย อันนี้
บอนนี่บอนนี่บอน
บอนนี่อ๋อ อ่านผิดโทษทีนะฮะท่านผู้ชม
เตอร์
อันนี้กำลังสุ่มอยู่นะครับว่ามันคือตัวอะไร
จากเกม Friday Night Funkin' Figure
ทุกคนลองสามารถทายมาได้นะครับ อันนี้ก็คือ Forgotten Figure นั่นเองนะครับผม ทุกคนสามารถไอ้นี้ได้นะ ลองทายกันดู เอ้ย อันนี้ อายแน่ อายแน่ ฟึบ ฟึบ เนี่ยดูจากทรงนะครับมันคืออาย เรียบร้อย Rage Eye ซึ่งถ้าเรากดอีกรอบจะได้ปะ อ๋อ ไม่ได้นะฮะ โอเค มาบอกคุณเก็บไปแล้ว อันนี้คือ คล้ายๆหน้ากากเลย หน้ากากแบบนี้มันตัว
อุ้ย
เฮ้ย Backroom Seek คือตัวอะไรวะ
Backroom Figure ไม่ใช่เหรอ
Seek Animation เฮ้ย เราสามารถทำแขนหักได้ด้วยนะเนี่ย เอ้ย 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 โอเค ว้าว เราสามารถ warp ไปที่ห้องไหนก็ได้นะเนี่ย teleport ว้าว เหมือนเราสามารถ
ไหน
teleport ได้ไปทุกที่เลยนะฮะท่านผู้ชม ซึ่ง ผมก็แยกกับของขวัญแล้วนะฮะ ของขวัญไม่รู้ เฮ้ย ทุกคน มีเปรตหัวลำโพงด้วย โอ้โห มันชื่อว่า มันคือตัวอะไร ลองดูนะฮะท่านผู้ชม ดูซิว่ามันคือตัวอะไร หนึ่ง สอง สาม Siren Head Figure มีเดดอด้วยเหรอ เพิ่งรู้เนี่ย ต่อไป
มีด้วย
Random E อ๋อ เหมือนมันต้องใช้ 99 Robux นะฮะ ซึ่งผมไม่มี Robux โอเค เฮ้ย เหมือนผมมาอยู่ที่ห้องไหนสักห้องหนึ่งนะฮะตอนนี้ โอเค เฮ้ยนี่ผมเจอแล้ว เขาคนนั้นก็คือ แฮกเกอร์ซีกนั่นเอง
เว
อันนี้ คือตัวอะไร เป็นหน้ากากนะฮะ คล้ายๆตะกี้เลยนะ Backroom นะฮะ อันนี้ ดูจากทรงนะฮะ Backroom figure อีกอันนะครับผม ว้าว ซึ่งหาได้ทั้งหมดกี่อันก็ไม่แน่ใจนะฮะ อ๋อ นี่ไง Morph นะฮะ มันมีประมาณ 1 2 3 4 มันมีประมาณ 5 อันนะที่เราจะต้องทำการ buy นะฮะ ทั้งหมด 99 Robux นั่นเอง มีก็คือ Shoma Room Shoma Seek นะฮะผม Shoma Figure นะฮะผม Rainbow Friends Seek นะฮะผม แล้วก็ Mystery Figure นะฮะ น่าจะตัวอะไรสักตัวนะฮะผม แล้วก็ Mystery Seek นะฮะผม ซึ่งก็น่าจะเป็นตัวใหม่ด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะ เพราะเห็นมันเป็นลูก question อยู่นะฮะ โอเค อู้มี Piggy ด้วย มี Vote Seek นะฮะผม มี Blue Seek มี Yellow Seek นะฮะ มีหลายแบบเลย เฮ้ย Huggy Wuggy ก็มี Robot Seek ก็มีนะฮะ มีเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ เราค่อยๆตามหาไปเรื่อยๆนะครับผม เฮ้ย นี่ไง ไอ้นี่คืออะไร ตัวอะไรนะฮะ เราลองมาลุ้นกัน ว่ามันจะคือหนึ่งใน Door คือตัว Pink Seek นั่นเอง เอ้ย นี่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 เดินมาเห็น E มันขึ้นนะฮะ โอเค เขาคือตัว Lava Seek นั่นเอง โอ้โห ต่อไปนะฮะ ใกล้ๆกันเลยนะ เขียวๆแบบนี้นะฮะ ถ้าให้เดาน่าจะเป็น Seek นะฮะ แต่น่าจะเป็น Green Seek หรือนั่นไงฮะ ว่าแล้วฮะท่านผู้ชม อันนี้
What the heck ตนมึงมาไหน
เฮ้ย ตัวใดวิ่งอยู่ อ๋อ เหมือนเดิมนะเป็น Seek กับ Rainbow Friends เนาะ เฮ้ย อันนี้ โอเค ถ้าผมพลาดจุดไหนไปทุกคนก็สามารถลองคอมเมนต์มาบอกผมได้นะฮะ <laughs> Yellow Seek โอเค มานะฮะ ต่อไป สุ่มมานะฮะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันนะฮะว่าผมจะได้ตัวอะไร Seek โอเค อันนี้ อ๋อ สุ่มไปแล้ว อ๋อ map นี่คือด้านนอก map นะฮะ อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง map ก็ไม่ได้กว้างอะไรมากนะครับผม ต่อมา เฮ้ย อันนี้ โอเค คล้ายๆลาวาเลยนะท่านผู้ชม มันคือ lava figure นั่นเองนะครับผม โอเค มาต่อกัน อ๋อเหมือนผมกลับมาที่หน้าล็อบบี้แล้วนะฮะผมเฮ้ยใช่หรือเปล่าอ๋อนี่มี E นะฮะซีกนั่นเองเอ้ยอันนี้ตรงกระเป๋ามีอยู่หนึ่งนะฮะ ฟิกเจอร์คนเดิมนะฮะผม
เพราะว่าเป็นเกมมันก็ค่อนข้างน่าเบื่อเพราะมันต้องค่อนข้างจะจริงจัง นิดหนึ่ง
อ๋อเหรอแล้วเคยเล่นเปล่า
แต่ไม่เยอะมาก ไม่แบบน่ารำคาญ
เฮ้ยแต่ลิฟต์ว่าไม่สามารถเข้าได้เลยนะสักลิฟต์อะ3ลิฟต์อะ
I am
ต่อมานะฮะ เราไปอุ้ย เรา teleport ไปดีกว่านะฮะ teleport แบบนี้1 2 3 teleport ไปอันแรกฟึบ ให้ผม teleport มาอันแรกไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อ๋ออันนี้มันจะเก็บไปแล้วนะครับผม
แอบ
อ๋อ โอเค เฮ้ยอันนี้เพิ่งเห็น
เออเออ
ตะกี้ผมพลาดไปนะฮะ อันนี้ก็เขาก็คือ Blue Seek นั่นเองนะฮะผมขวานนี่ skin เองหรือเปล่าเนี่ยชมพูชมพูเนี่ย
เย็น เฮ้ยอันนี้อะไรเฮ้ย
เฮ้ยนี่ skin เองเหรอสีชมพู
ซอมบี้ซอมบี้
เฮ้ยซอมบี้ในเกม Minecraft มาได้ไงเนี่ยขวานนี่ skin เองเหรอสีชมพูตัวใหญ่ๆเนี่ย
ใช่ ก็มันติดตาม
เพื่อ
มันเลือกได้
เฮ้ยแวบๆป่ะเนี่ยใช่ป่ะเนี่ย เฮ้ยนี่ไง เขาคือ Tree Head Figure นั่นเอง อันนี้เขาคนนั้นก็คือ Tree Head นั่นเอง <laughs> อะไรของผมเนี่ย
เฮ้ย อันนี้อะไร
เขาคือ Bunny Seek โอ้แต่ละตัวนี้ก็แปะประหลาดประหลาดดีเหมือนกันนะเนี่ยตั้งแต่ Siren Head Huggy Wuggy กันนั่นแหละ Bunny ก็มี
Figure ได้ไป
ซึ่งตอนนี้นะครับผมน่าจะได้ละซึ่งอันนี้มันผมเก็บไปแล้วนะฮะ
ไปเพิ่มเลย
Siren Head นั่นเองนะครับผม
ไงจ๊ะ
เฮ้ยมีหัวใจด้วยหัวใจเขาก็คือ โหวตซี <laughs> กนั่นเองนะครับผมและจะเป็นตัวสูงทำไมเฮ้ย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  หมดกูนึกตัวจริง
กูนี่แหละ
หานี่เองเหรอ
ใช่
มึงจะแกล้งกูดิตกใจนึกว่าตัวจริงกูจะไม่มองหน้าไปเลยเอ้ยอันนี้ เขาคนนั้นก็คือคล้ายๆแฮกเกอร์เลยนะครับผมแล้วก็คล้ายๆ SCP 001 ด้วยหรือเปล่า003ไม่แน่ใจคือได้เขาคือแฮกเกอร์สคริชนั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัว นะครับผม เฮ้ยอะไรเนี่ยใต้เตียงนะฮะ เขาคนนั้นก็คือคล้ายๆ Roblox แหละ เขาคนนั้นก็คือนูบไอขวัญซีกันเองนะครับผม
ทำไมกูเดินยากจังวะ
เฮ้ยอันนี้ ก็เองเป็น skin อะไรเอ้ยมีหมวกด้วย มีหมวกนะฮะ กู skin ต่อเนื่องอะไรได้ไหมนะไม่ได้นะฮะ
แฮกเกอร์คริก
โอเคอันนี้ได้พับป๊อปกายซีกนะครับผมอันนี้นะครับผมมา
ไปไม่ได้
เอาไปไม่ได้นะครับผม มันมีคนบังอยู่ ชุดไม่ยอมให้นายผ่านไปง่ายๆหรอกนะเข้าใจปะ
อุ้ย
ต่อมาเอ้ยเหมือนเราจะต้องย่อมาทางนี้บอกไม่ใช่ เฮ้ยอันนี้ เป็นเคียวนะฮะเคียว
โอเวอร์ซี รีเปอร์ฟิกเกอร์อันนี้เท่
เขาก็คือ Rapper Figure โอ้ยเท่เท่เท่เหมือนขวัญที่ของขวัญบอกเลยนะฮะผม มา
นี่มีป่ะนี่ไอมีบอย
เฮ้ยอันนี้ ข้ามไปได้ไงเนี่ย
อะไร อันนี้อะไรโรบอทซิก
Robot Seek เอ็งเปลี่ยน skin ยังไงเนี่ย
อย่าเปลี่ยนเลย
ทำไม
ช่างแม่งกูหาไม่เจอไอ้เหี้ย เฮ้ย
อันนี้ล่ะ Join the group with unlock mod ประมาณ299นะฮะ โอเค อันนี้ก็คือ เฮ้ย <laughs> ผมเป็นตัวอะไรเนี่ยท่านผู้ชม
<laughs> เดินผ่านไม่ได้
ได้เดินได้ ผมเป็นตัวอะไรเนี่ยใครรู้บ้างคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะฮะซึ่งผมขอไม่กันแล้วกันนะฮะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเดินยากมากนะฮะ
มันเป็นชีสอะ
กลัวตัวนี้ดีกว่ากูเป็นคนปกติดีกว่าให้ขวัญเขาเป็นนักแสดงไปนะ เฮ้ยอันนี้
แหม
คลีนซูมนะฮะชมพูนะฮะ
แหม แหม
คริสตัลซีกันเองนะครับผมมา
แหม
ก็เดินเดินอยู่เนี่ย เดี๋ยว teleport พร้อมเขานะ teleport พร้อมเขานะ1 2 3 อันที่3โอเค
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง พิกกี้สี
พิกกี้อยู่ไหนพิกกี้ ขวานพิกกี้ไหน
ก็ได้ ก็ได้พร้อมเองแหละ เดินยากมากเลย
อ๋อ
เนี่ยเดินยากมาก
พิกกี้พิกกี้อ่ะ อันนี้ได้แล้ว อันนี้น่าจะเก็บอะไรเก็บแล้ว
ไหนวะ
เฮ้ยอันนี้นี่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 จะแล้วโอเค Stone Seek นั่นเองนะครับผมไม่รู้โอเคอันนี้เฮ้ยเจอแล้วครับทุกคนฮักกี้วักกี้ เจอแล้วนะครับผมฮักกี้วักกี้ เขาคนนั้นก็คือฮักกี้วักกี้ฟิวเจอร์นั่นเองนะครับผม ต่อมาเอ้ยอันนี้น่าจะมีอันนี้ไงว่าแล้วนะครับผม ต่อมาอันนี้ก็คือ
ไวสีเอ้ยไวฟิกเกอร์
1 2 3 โหวตซิกเกอร์นั่นเองวอซิกเกอร์นะฮะอันนี้
อาจารย์ไวฟิกเกอร์ เขาเท่เลยพี่
ตรง shelf หนังสือนะฮะ for real figure นั่นเองนะครับผม
พอเล่นฟิกเกอร์เลย อยู่ไหนเนี่ย
อันนี้เก็บแล้วนะครับผม โอเคซึ่งตอนนี้นะครับผมก็เหลืออีก4ตัวนะฮะหายไปประมาณนะฮะเหลือ14ตัวแล้วนะครับผม แม่ไปอย่างไวจริงๆนะฮะ
งั้นช่วยกูด้วย
โอเคซึ่งบางตัวผมก็เริ่มเก็บไปเรียบร้อยแล้วนะเอ้ยอันนี้เก็บยัง
กูผิด
เก็บไปแล้วตรงบันไดจำได้เก็บไปแล้วแต่ก็กดไปงั้นกันแล้วเฮ้ยไม้กระบองไม้กระบอง ไม้กระบองคือตัวพิกกี้ฟิกเจอร์เย่
เกิด
โอเค
ของเขาเหลืออีก4ตัวส่วนของเองเขาไม่รู้
เหรอ ของเขาเหลืออีก ของเขาเหลืออีก1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวมันมีพิกกี้ซีกันนะเนี่ย5ตัว6ตัว อันนี้เขาเหลือ1ตอนนี้เขาเหลือ1ตัวที่ยังไม่ได้ปลดล็อกนะ2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว6ตัว7ตัวอีก7ตัวที่ยังไม่ได้ปลดล็อก
ว่า
เฮ้ยใช่นี้เปล่าอ๋ออันนี้เก็บไปแล้วนะฮะท่านผู้ชม เฮ้ยอันนี้ ยังนะฮะ ไม้กระบองแบบนี้นะฮะ พิกจี้อีกตัวนะฮะแน่นอนฮะพิกจี้ซีกฮะ เหลือ6ตัวแล้วนะฮะตอนนี้ อันนี้เก็บแล้วนะครับผม เหมือนผมนี่จะหาหมดเลยนะเนี่ยไปอย่างไวสงสัยคงจะน้อยนะฮะเฮ้ยลืมเช็คตรงนี้
เก็บ นี่ออกได้มันออกได้
อะไรเอาเองเอาไปไหน
มันออกแบบได้ อ้าวชิบหายแล้วกูกลับเข้าไงเนี่ย
<laughs> Reset เขาบอกว่ามี Like for Update ด้วยนะครับผม Like for Update เกมซึ่งตอนนี้ผมยังหาตัวอัปเดตเลยนะฮะ
กดไลค์และชอบ กดไลค์แล้ว
ช่วยผมหาหน่อยเฮ้ยเหมือนต้องเอาดวงตาอะไรมาใส่นะถึงจะเจอ
ฮะ
เหมือนต้องไปเอาดวงตาอะไรมาใส่อย่างสติกเกอร์ที่เป็นรูปตา
ว่ไม่ใช่หรอ
หรือเปล่า
ใหม่ งัวใหม่
หรอ
จะเป็นฟิกเองนะจ๊ะ
อันนี้นะฮะ โอเคเขาคนนั้นก็คือได้แล้วนะฮะท่านผู้ชมวันนี้
เดี๋ยวเปิดซี
Purple Seek นะฮะผมอันนี้ต่อไป อันนี้ได้แล้วนะฮะผม โอเค ซอมบี้ได้แล้ว
เวลา
ตัวตรงบันไดอันนี้น่าจะยังนะฮะเอ้ยนี่มา พร้อมพร้อม
ไหน
พร้อม
ไหนวะไหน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 ที่เองยังไม่ได้อ๋อ่
นี ได้แล้วนะครับผมกริชซีกนั่นเองต่อมานะฮะ
มาเกิดมาเกิด
เราก็ไปกันต่อเลยนะครับผม อันนี้เก็บไปแล้ว
ง่ายกว่าอันอื่นเพราะว่ามันมีแคลมด้วย
ฮะ
มันมีขึ้นครับว่าแคลมก็คือเก็บ มันเลยไม่ดูไม่ค่อยหายากแต่มึงซ่อนไว้ตรงไหนได้มากกว่า
ใช่มันง่ายมันง่าย ใช่
ตรงตู้อาจจะมี
เออว่ะลองสำรวจตรงตู้ดิขนาด AI มันขนาด I ยังไปแอบเลยไม่ใช่ I ห้องสองนะ
ผม เออ
เก้าอี้นี่เหมือนจะบังอะไรบางอย่าง
ไม่มี
เราบอกออกไปแล้วตู้ไม่มี ตอนนี้ผมไม่รู้นะฮะ มีตัวอะไรวิ่งตามผมนะฮะ อันนี้เก็บไปแล้ว
แม่ ไอ้ตรงนั้นไอ้แถว
ใช่ ใครที่สามารถผ่านไปได้นะฮะ ก็ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะฮะ ก็จะไปได้ไม่ทั่วทุก map เท่าทั่วทั้ง map นะฮะ
เรื่อง
โอเคนะฮะผม ซึ่งตอนนี้ผมก็อาจจะหาได้ไม่ครบนะฮะ ก็อาจจะมามีต่อ part 2นะฮะ แต่ก็จะหาได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ยังเหลืออีก ที่ยังล็อกอยู่นะฮะ ก็จะมี1นะฮะ Dark Seek นะฮะ 2ก็คือ Screech นะฮะ 3ก็คือ Moon Seek และ4ก็คือ Forensic นั่นเอง และเองอะขวัญ โอเคนะฮะ มาปิดคลิปไปเลยดีกว่านะฮะ ขวัญนี่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหน
โอเคนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับผมเกมนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่เข้ามาดูใหม่นะฮะก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน